เราก็เห็นปัญหาการบริโภคไร้สาระค่ะ ทุกคนใช้เงินเกินตัว ซื้อแต่ของแบรนด์เนมแล้วก็ใช้เวลาที่ไม่เกิดประโยชน์ รับสื่อไม่เหมาะสม เราอยากแก้พฤติกรรมที่เป็นปัญหาพวกนี้อะค่ะ
นั่นคือที่มาของโครงงานบริโภคด้วยปัญญา ที่เริ่มจากนักเรียนชั้นม ห้า กลุ่มหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทกัน มานั่งพูดคุยถกปัญหาร่วมสมัยของวัยรุ่น
ก็คือจะทำอย่างไรให้นักเรียนเนี่ยรู้จักเลือกที่จะบริโภคสิ่งที่มันเหมาะสมกับตนเอง เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเราไม่สามารถที่จะบังคับสื่อหรือบอกผู้ปกครองว่าคุณจะต้องเลี้ยงลูกอย่างไร ไม่สามารถทำตรงนั้นได้เราก็เลยคิดว่าเราควรที่จะมาแก้จากตัวนักเรียนเอง ให้เขาเนี่ยรู้จักตระหนักและสามารถเลือกรับสิ่งต่างๆเนี่ยได้ด้วยตัวเขาเอง
พวกเขาจึงเริ่มต้นจากการสร้างเครื่องมือง่ายๆ คือแบบสำรวจการบริโภคที่เรียกว่าบันทึกเศรษฐี ลงไปชักชวนพูดคุยกับเพื่อนๆชั้นม ห้า ด้วยกัน ให้จดบันทึกค่าใช้จ่าย การใช้เวลา และการบริโภคสื่อในแต่ละวัน
จากการที่เขาได้บันทึกเนี่ย มันทำให้รู้ว่าตัวเองอ่ะใช้อะไรไปแค่ไหน
สมมุติเมื่อก่อนเล่นเกมเล่นอินเทอร์เน็ตทุกวันจนไม่มีเวลาอ่านหนังสืออย่างเงี้ยหนูคิดว่าถ้าได้ทำทำกิจกรรมไปแล้วอ่ะจะหันมามองตัวเองว่าเราทำไมถึงไม่มีเวลาอ่านหนังสือ
รู้จักฉุกคิดขึ้นจะซื้ออะไรก็เออ รู้สึกว่าได้คิดขึ้นมาบ้างอ่ะ
จากการสนับสนุนของอาจารย์ที่ปรึกษาและผู้บริหาร กิจกรรมหลากหลายที่หวังผลให้เกิดการบริโภคด้วยปัญญาจึงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากบันทึกเศรษฐีขยายไปเป็นกิจกรรมใช้สามส่วนออมหนึ่งส่วน จากชั้นม ห้า ขยายไปสู่ชั้นอื่นๆ เพื่อให้นักเรียนรู้จักบริโภคอย่างฉลาด รู้จักคิดพิจารณาเลือกสิ่งที่พอเหมาะพอเพียงพอดีกับตัวเอง
โครงงานของหนูคิดว่ามันเป็นการปรับปรุงตัวเองใช่ไหมคะมันเป็นการดูปัญหาด้วยตัวเอง แล้วก็เห็นปัญหาของตัวเอง ซึ่งคนอื่นอาจจะไม่สามารถมาชี้แนะได้
จากที่เราใช้เงินฟุ่มเฟือยใช่ไหมครับ เราก็มีการเก็บสะสมตังค์ เพื่อจะเอาไปใช้ในวันต่อไป
ค่อนข้างประทับใจเหมือนครั้งผู้ปกครองอ่ะเขาก็จะบอกบอกว่าดีมากๆเลยลูกเขาอ่ะรู้จักฉุกคิดขึ้น
รู้สึกภูมิใจมั้งคะ ภูมิใจที่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาเขาได้นิดนึงก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย ก็รู้สึกดีแล้วก็ดีที่สุดคือเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อะค่ะ
เริ่มต้นจากเยาวชนผู้เป็นเจ้าของปัญหา ลุกขึ้นมาแก้ปัญหาของตนเองและเพื่อนๆ ด้วยท่าทีแบบกัลยาณมิตร ไม่ได้บังคับหรือสั่งสอนในฐานะผู้ที่รู้ดีกว่า ชวนกันไปสำรวจความจริงจนเกิดการเรียนรู้ โดยมีผู้ใหญ่ใจดีคอยช่วย สนับสนุนอยู่ในระยะพอดี พองาม โครงการนี้จึงได้รับการยอมรับจากเพื่อนนักเรียนวัยรุ่น และก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่ดีได้